กูปวดบ้านแบบสุดๆอะไอ้สัสบ้านคือแบบของกูเลยหน้าบ้านของกูอะสนามเด็กเล่นอะกูอะ
หน้าบ้านขับรถไอเดียวอ่ะ
เนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยเป็นทุกรอบเลยคนไม่ค่อยจะไปเนี่ยไอ้สัส
มีตำรวจใช่ไหมพี่บ๊อบบ้านมีตำรวจป่ะ
เมบ้านมันมาบ้านมันโดนตำรวจยึด
โอ้ยโอ้ยโอ้ยคนครับคนใจเย็นคนเต็มไปหมดเลยคนเต็มไปหมดเลย
ครับโดนบัมมาครับ
เต็มไปหมดเลยโอ้ยคนเต็มไปหมดเลย
คุณหมอระวัง
เพื่อนพี่หน้าของเพื่อนเลย
ที่ผมเจอรถปกติ
เจอ
จุดเลย
ไอเซเว่นอยู่ตรงโอยะอยู่ตรงโอยะอยู่ตรงโอยะตำรวจได้ยิงกูทำไมล่ะ
อยู่ไหน
โอยะไปคือ3 ล้านไปทาง3 ล้านไฮเวย์3 ล้าน
แล้วมีเคสอยู่เคสหนึ่ง
ลาบอกว่าเจอ
โชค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 อยู่
โอยะอีกรอบนึงโอยะอีกรอบนึงพี่โอยะโอยะ
บอกพี่
โอ้ย
เจอมันนะอยู่เลเวลล่างไม่มีศพ
หน้าตึกปูแล้วหน้าตึกปูหน้าตึกปูตึก24
กูเจออยู่ทางเลี้ยวบ้าน JK
เลี้ยวขวาไปทางหลังตึกแดง
โอ้โหขับอะไรวะไอ้เหี้ยจะไปซ้ายหรือไปขวาวะน่ะ
ร้านเพชรแล้วพี่ ตามอยู่ห่างๆแล้วผมจะพังนะ
บ้าน JK
ไอ้เหินขยะเหินขยะเหินขยะ ข้างหน้าพี่พี่ศพพี่
หรูร้าน
ไอ้ไปหน้ากระดาษหน้ากระดาษเฮ้ยมาโดนชนมาโดนชนมันลอยพี่มันลอยมันลอย
เหินขยะเหินขยะ
โอเคโอเคข้างหน้านี่ใช่ปะ
ชนชนชน
เหินขยะเลยชนแล้ว
มีคนเล่นแถวเขาบ้านดีจีป่ะ
สามดอสีดำใครสามดอสีดำใคร
ผม
อยู่หน้าตึก24หน้าตึก24พี่โชคหน้าตึก24หน้าตึก24
โอเคโอเคเจ็ด
หน้ากระดาหน้ากระดาหน้ากระดาษ
ตรงเหินขยะ
กำลังไปกำลังไป
มาพี่พี่ศพพี่
กลัวอยู่ไหนกลัว
อยู่ข้างกระดาษข้างกระดาษ จอบเซนจอบเซนจอบเซนเกมแล้ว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 
เพื่อนมึงห่อเปขับไปด้วยเลยตำรวจเอามึงก็คือศพแค่นั้นแหละไอ้เหี้ย ห่อเปมาเลย เห็นไว้
ได้แล้วนะหนึ่งบอลได้แล้ว
ต้อง
หลังเลเวลเคสหนึ่ง หลังเลเวลไฟเคสหนึ่งโอเคโอเค
วิ่งเส้นไหนเว้ย
รถอะไรครับรถอะไรนะรถอะไรนะขอรถอ่ะ
เขียว
เหี้ยรถเป็นอะไรวะวันนี้
ใครตามเจอไหม
เขียว
บ้านเอแซประมาณ2K นะครับ
เขาดีจีอ่ะ5แคทอ่ะ
กูมาแล้วค่าแคทเนี่ย
หลบหน่อยว่าเหี้ย
อะไรนะพี่ผมรอดแล้วนะ
เนี่ยมันเป็นอะไรวะบัมไม่ค่อยจะไป
อยู่แถวบ้านมัน
กี่เคสเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยไม่กี่เคสเว้ย
หน้าบ้านขับรถไอดิวอ่ะ
เนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยเป็นทุกรอบเลยคนไม่ค่อยจะไปเนี่ยไอ้สัตว์
14 นาทีเยอะอยู่เยอะอยู่
มีเทสลาหน้าคุกมีเทสลาหน้าคุกกำลังเข้าเมืองไปนะระวังนะ4-5 คัน
ประมาณ20 นาทีนะพี่พี่แจ็ครอดแล้วพี่
เส้นหน้าคือเป็นสวนออกข้างนอกให้ชี้
กูอยู่เส้น
มันเทสลานะมันเป็นเทสลานะ
มันไม่ใช่นี่นะ
ไม่เห็นนะ
เอามึงโดนแล้วไม่ได้เปล่า
ตามอยู่ตรงปั๊มสา
ไม่โดนอยู่
พูดด้วยพูดด้วยพี่
เพิ่มเลยอย่าโดนเพิ่ม
อยู่
อยู่ไหนอยู่ไหนตีไอ้โชค
หน้าคุกตรงเขาเขื่อนครับรถ
เจอผมเจอ
โบสีส้มครับ
ที่ไหนที่
เข้าเมืองเข้าเมืองบ้านทางขวา
ใกล้ๆกังหันกังหันกังหันหน้าบ้านโคอี
เขากังหัน
มาอยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้ว
อยู่กัง
หันโคอีซุน
อยู่ใกล้
ขึ้นควันขึ้น
ดักเอาแค่คนใกล้ๆคนไกลๆไม่ต้องไป
ดักทางไดโนเสาร์ให้หน่อยดักทางไดโนเสาร์ให้หน่อย
โอเค
โอเค
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
กูเจอแล้วเฟอร์เหลืองกูเจอเฟอร์เหลืองแล้วกูเจอเฟอร์เหลืองแล้ว
ไหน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 แล้วไหนลุงทอม
บ้านโคอีเลย
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
เหลืองเขาแลบเฟอร์เหลืองเขาแลบ
ผมอยู่ปั๊มไดโนเสาร์ผมอยู่ปั๊มไดโนเสาร์
ตำรวจจับอะ
รอดแล้วใช่ไหมลุงทอม
รอดแล้วรอดแล้ว
ใกล้
มา
กูปวดบ้านแบบสุดๆอะไอ้สัสบ้านคือแบบของกูเลยหน้าบ้านของกูสนามเด็กเล่นอะกูอะ
พี่อยู่กลางกลางทำไม
ตัวมาล่าสุดอะอยู่แถวกลากลางอะพี่สมเห็นป่ะพี่
จะหมดแล้ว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 
เหลือ20 นาทีเหลือ20 นาทีชิวๆพี่
ใกล้หมดแล้วพี่
ไม่ชิวน้องอย่าเผื่อเวลาเผื่อเวลา
ชิว
ครับมีใครอยู่ใกล้เส้นซาเวท
5แคท5แคทช่วยหน่อย
6 ก๊อปอ่ะ6 ก๊อปนะผม6 ก๊อปอ่ะ
เหลืองจันพิง
เฮ้ยไปไหนไม่รู้ไอ้เหี้ย
6ก๊อป
6ก๊อปอยู่นะคุกอ่ะ
เคสพี่เซิร์ฟ6ก๊อปนะ
ไม่พูดตอนเฉพาะที่เจอมึงพูดตอนเฉพาะที่เจอใจเย็น
14เอ้ย15แมนคนเล่นหน่อยดิมันอยู่ในเมืองอ่ะ
ตามอยู่พี่ไอ้นี่ครับ
สะพาน3 ล้านอ่ะสะพาน3 ล้านอ่ะมีใคร
ใช่ผมตามอยู่ผมตามอยู่เจ๊
เจอเส้น
อยู่ไหนตลอดอยู่ไหน
เจ๊ยังไม่เจอแต่
เจอใครเจอใครเจอ
เฮ้ยพังเลยเฮีย
เส้นไอเส้นอะไรกันนะครับ แลมโบตรงใกล้ๆอำนวยแล้วใกล้ๆอำนวยเลยแลมโบ
สวยสวยสวย
กลางลงเข้าเมืองทางธนาคารใหญ่ทางธนาคารใหญ่แลมโบบ้านโอเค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 
ไปกันเราไปกันเราไป
โอเคพี่เดี๋ยวไปบ้านโอเคนะ
เออไปบ้านโอเค ไม่อยากไปกันหมดออกดู
มันใช้ฮาเคมันใช้ฮาคีที่บ้านนะมันใช้ฮาคีแล้ว
ผมอยู่นอกเมืองนะ
วงตำรวจหรือเปล่า
เออวงตำรวจวงตำรวจ ตำรวจยึดบ้านตำรวจยึดบ้านมันตำรวจยึดบ้านมัน
มาบ้านโอเคเลย
เส้นโพเหล็ก
โอเคกำลังไปที่โรง
ไปหน้าเวทีครับไปหน้าเวที
บ้านพฤษภา
กำลังไปกำลังไปผมกำลังไปเที่ยว
ผมไม่ดักบ้านเลยนะ
ทำไม
เจ๊เห็นยังเจ๊เห็นยัง
ยังกดมาล่าสุด
เจ๊ไม่ได้ดู
ปั๊มบนที่ดักปั๊มบน
อยู่ไหนแล้วหน้าเวทีอยู่ไหนแล้ว
หน้าเวทีเลยพี่หน้าเวทีเลยเส้นหน้าเวทีเลยกำลังเลี้ยวไปทางบ้านเลลิเปอร์เส้นบ้านเลลิเปอร์บ้านเลลิเปอร์ข้างหลัง
จัดเลยจัดเลยจัดเลยเพื่อน
อะไรรถอะไร
แลมโบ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 
แลมโบสีม่วงแลมโบสีม่วง
มุ่งหน้าไปมุ่งหน้าไปเลยมุ่งหน้าเลย
มุ่งหน้ายาว
สับเป็นที่อะไร
โอเคตอนนี้อยู่หน้าบ้าน
อยู่ที่นี้อย่าแขวงไปแขวงมา
บ้านเลลิเปอร์ครับบ้านเลลิเปอร์เลี้ยวบ้านเลลิเปอร์พี่จุกขับไป
เลเปอร์เลเปอร์ล่าสุดเลเปอร์ล่าสุด
ขับไปบ้านเลลิเปอร์เลยครับบ้านเลลิเปอร์เลยกำลังไปทาง
แม่งขับไปหาคนอื่นให้คนอื่นข้างแล้วให้กูไปบัมไม่คนไปชนเขาอย่างเงี้ยเหรอไอ้เหี้ย
รีบไปนี่ก่อน
ย่านมันเยอะมากนะครับย่านมันเยอะมากนะตอนนี้อยู่หน้าคุกเลยตอนนี้อยู่หน้าคุกเลยหน้าคุกเลยหน้าคุกเลย
เมื่อเหลือบกลับไปในเมืองเลย
คุกเลยครับหน้าคุกเลยหน้าคุกเลย
มาคุกมาคุกมาคุกตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่
เข้าเมือง
มีตำรวจใช่ไหมพี่บ๊อบบ้านมีตำรวจป่ะ
เมบ้านมันบ้านมันโดนตำรวจยึด
บ้านเหรอพี่
อาคุกไปไหน
ตรง
บ้านบ้านบ้านตรงยาวครับผม
ถึงยังถึงยัง
ยัง
อยู่ตรงบ้านพี่แต๊บ้านพี่แต๊
สนามไอ้นี่แล้วไอ้
เอาโปเอาโปเอาโป
ปั๊มเอเชียแล้วปั๊ม
อยู่หน้าบ้านเฮาโบ
เพื่อนมันเยอะนะเพื่อนมันเยอะสวนไปทาง
เล่นสวนพี่บ๊อบเล่นสวนแลมโบ
มันโดนบ้านมันโดนเยอะมันกลับไม่ได้บ้านมันโดนยึด
โอเคงั้นได้งั้นได้ตามต่อ
ตามต่อนะผมตามต่อนะ
ไปรอดแล้วไปผมรอดแล้ว
มันตรงยาวมันตรงยาวขึ้นบนตรงยาวขึ้นบนตรงยาวขึ้นบน
เล่นไหนเล่นปกติหรือเล่นสวน
ครับเล่นสวน
เล่นสวนเล่นสวน
เล่นปกติเล่นปกติตรงขึ้นเมืองเล่น
เจอกูเจอมันวนกลับ
ผมบ้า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 แรงมากเล่นปกติแล้ว
ไอ้ยักษ์ขวาแตกขวาหลังแตก
ควันขึ้นพี่ควันขึ้นแล้วควันขึ้นแล้ว
หลังแตก
นะแค่นี้เยอะแล้ว
ต่อกลางต่อกลาง
ต่อไหวไหวไหว
ไอ้เหี้ยมึงควายเหรอไอ้สัตว์
ในเมืองเยอะด้วย
ชน
แค่นั้นเยอะแล้วพี่แค่นั้นเยอะแล้วแค่นั้นเยอะแล้วแค่นั้นเยอะแล้ว
ออกไปถอยออกไปอย่ามึงรีบชนดิ
ตามพี่เบนตามพี่เบนตามไปแล้ว
มันดับแล้วมันดับแล้วมันดับแล้ว
เพื่อนลงไปช่วยเพื่อน
พี่เบนตามพี่เบนตามเบนพวกมันเบนพวกมัน
พวกมันเบนพวกมันเบนเทาอ่ะเบนเทาอ่ะ
อยู่รอดแล้วนะอยู่รอดแล้วนะครับ
ลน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 เป็นเท้าลนลนอีกลนอีกลนอีก
เพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนเฮ้ยยิงยิงหน่อยสวยสวยสวยชุบไปชุบไปชุบไปชุบแล้วเออชุบแล้วปล่อยศพเลยปล่อยศพเลยชุบแล้วรีบไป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 
ไปเร็วไม่อยู่เร็วไม่อยู่
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
รีบไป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 
ขึ้นรถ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  ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยหนีได้หนีหนีได้หนีให้มันห่อไป
ชุบเพื่อนด้วยนะชุบเพื่อนด้วยนะ
โดนไม้ทิ้งข้างหลัง
ตายปะตายปะ
ไม่ตายไม่ตาย
ตายเด้งตายเด้งเลยตายเด้งเลยตายเด้งเลย
ตายเด้งตายเด้งตายเด้ง
ไหม
เฮ้ยไอ้ไปโรงแรมคนหนึ่ง
ไปช่วยเพื่อนไป
ใครมีห่อใครมี
พี่ ตำรวจอยู่ตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้วเก็บ
เก็บเก็บเก็บ
โจขึ้นมาโจ
ไอ้จุกมึงก็ชุบเพื่อนดิวะไอ้เหี้ยมึงจะไปคนเดียวเลยอ่ะ
ตรงนี้สองศพตรงเนี้ยห่อดี
ไม่เข้าใจว่ะ
ตรงเนี้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยที่จะวิ่งมาชุบ ตลอดโอ้ไอ้เหี้ย
ยังไม่ได้อุ้มนะครับยังไม่ได้อุ้มนะยังไม่ได้อุ้มนะ
พี่จุกมึงไม่ชุบเพื่อนวะไอ้เหี้ย มึง มึงเอาตัวเองเลยไอ้เหี้ยไม่เอากูเลยอ่ะ
ตลอดยิง
มันมีศพ JK อีกศพนึงเนี่ย ตรงรถเนี่ย เนี่ยใต้รถเนี่ยอีกคนนึงเนี่ยเขาเหยียบไปอยู่
มองคิดเหมือนกันใช่ปะ
ไม่เห็นวี
เหยียบไปอยู่
พี่วางเคสอะไรก็ได้แล้วพี่อุ้มเคสนั้น
เออวีวางดิเงานั้นวาง ไป
ตลอดศพข้างหน้าคุณตลอดไม่เอาไปเหรอครับเลย
มองไม่เห็นครับแป๊บนึงมองไม่เห็น
ข้างหน้ารถคันนี้เลย
เห็นอยู่ใต้รถ
เห็นนะเอาดิ
มีนะคะมีข้างหน้ารถ
อยู่ตรงเนี้ย
ชุบเลยชุบเลย
แล้วคุณตลอดไม่อุ้มเหรอครับ
เดี๋ยวมีอีกเคสหนึ่ง
หมอเล็กเลยครับ
กระเป๋า900ครับ
ไม่ศพเลย
ผมชุบให้ครับผมชุบเองครับผมชุบเอง ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ลาช่วยเพื่อน
รอดแล้วนะรอดแล้วนะที่โดน2เคสเมื่อกี้เนี่ยหลังบ้านอ่ะ
สี่ทันจี
เขาแลบเขาแลบ
ผมค้างพี่บ๊อบ
เจอมาแล้วเขาแลบ
อะไรคือพี่บ๊อบ
ไล่กูก็ไล่อยู่
ผมค้างพี่เมื่อกี้
พี่บ๊อบพี่กำลังไปอัพกำลังไปอัพพี่
ตอนนี้พี่ช่วงนี้ผมใช้เสียงไปเยอะวันนี้ผมพลังงานจะหมดแล้วพี่
ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยว
มากลับมา
ผมพูดผมยังลิ้นพลาดเลยตอนนี้
ชนเต็ม
ต่อ
อะไรอ่ะ
มาทีไฟมาทีไฟมาทีไฟ
บ๊อบไล่ดิชนเต็มแม่งไม่กระดิกเลย
สายบนพี่ลงมาละ
จริง
ความครับพี่เขาเสียหลักพี่ตีเขาเสียหลักเขาเสียหลัก
เยอะเราได้
ตรงถนนเลยพี่ตีกำลังไปทางหน้าบ้าน
หน้าบ้านเขาหน้าบ้านเขา
หน้าบ้านไปหน้าบ้านไปหน้าบ้าน
ทำไมต้องมาบัง
หน้าบ้านหน้าบ้าน
เขากำลังจะเข้าบ้านสี่ประตู
เอามันเข้าบ้านไม่ได้มันเข้าบ้านไม่ได้มันชนยับเลย
พี่เราเจอรถแล้ว
พี่ไปนำมันไปนำ
ชื่อรถแต่พี่
กูไม่รู้มันรถแบบทรงอีโวไอ้เหี้ย
สี่ประตูสีน้ำเงินครับน้ำเงินเหลือบน้ำเงินน้ำเงินดำ
มันตีเฮ้ยมันตี JK อยู่มาช่วยเพื่อนมาช่วยเพื่อน
กำลังไป
ไปช่วยก่อนเลยไปช่วยก่อนเลยพี่โฟกัสเคสอุ้มอยู่
ตามหลังมาอยู่นะพี่
ออกมาแล้ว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 ไปหลังบ้าน
กำลังไปช่วยกำลัง
ไปทาง
เขาซื้อเบ็ดผมถือผมแบบราศีเขาปะ
เขาจัดมึงได้แล้วเหรอ
ใช่พี่
เรื่องจัด
ผมโคตรคุ้มอ่ะผมเป็นคนที่น่าตีอาวุธคุ้มที่สุดแล้วตอนนี้ไม้บวก5ผมไม่ถึงล้านนะพี่แล้วซื้อเบ็ดผมก็9ทีมั้งอาจจะน้อยกว่านั้นด้วย9ทีอ่ะพี่ผมโคตรบ้าไม้ก็ไม่ถึงล้าน
แต่หนึ่ง
ช่วงไหนแล้วพี่ตีหลังบ้านใช่ไหมครับ
หลังบ้านหลังบ้านหลังอยู่หลังอยู่
สวยจัดจัด
ข้างบ้านเลยข้างบ้านไอ้แป๊บเลย
จัด
เลยสวย
แล้วออกมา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 แล้ว
กบลุดกบลุด
เคด้วยเคโดนบัมอยู่
โอ้ยเหยียบครับเหยียบคนครับเมื่อกี้ครับ
วอหน่อยวอหน่อยวอหน่อยบอกโฟกัสเคหน่อยครับ
ที่หลอกรถ
ไม่ได้แล้วล่ะ
เขาโฟกัสอะไรกันวะ
เขาบอกกบหลุดอย่างเดียวเลยอ่ะเราอยากกินเขา
จะจ่อสุดหมอกสอง
เข้ามา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยคนครับคนใจเย็นคนเต็มไปหมดเลยคนเต็มไปหมดเลย
โดนปั๊มมาครับ
ปั๊มมาคนเต็มไปหมดเลยโอ้ยคนเต็มไปหมดเลย
ใครลงรถก็ตายอ่ะพูดแค่นั้นแหละใครลงรถก็ตายอ่ะ
ใครโดนชนก็อันนี้นะครับโดนบัมมานะครับใครโดนชนก็โดนบัมมานะครับ
ไม่ต้องเล่น
ต่อให้3ล้อกูต่อให้3ล้อ
ต่อเลยต่อเลยมา ต่อตึง
โอ้ยไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ยพี่แจ๊คพูดด้วยกันพี่
นี่แน่ เอ้าทำไมลงรถอ่ะ
ในบ้านในบ้านพี่ในบ้าน
กดเยอะอีกกดเยอะเล่นด้วยเปิดไปเล่นด้วย
เฮ้ยชนเบนซ์มันด้วยนะ
ออกมาแล้วมันออกมาแล้ว มันยังไม่ออกยังไม่ออกยังไม่ออกโอ้ยใครชนวะเนี่ย มันไม่ออกมันยังไม่ออกมันดึงดันกันอยู่
เรามาจิบไวน์เนี่ยน้อง
จริงครับพี่ จิบไวน์ตึงๆ
ใช่จิบไวน์อะไรเงี้ย
เราอยู่ตรงนี้แหละพี่โอ๊คปลอดภัยสุดแล้วตรงนี้ปลอดภัยสุดแล้วตำรวจเต็มเลย
ออกแล้วเฟิร์ส
มาดิ
ออกหลังเหรอออกหลังเหรอ
ออกหลัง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 
ออกหลังพี่ออกหลัง
ไม่ใช่คันนั้นไม่มีเซิร์ฟคันนั้นไม่มีอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่
ข้างบนพี่อยู่
ลงแล้วลงลง
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
สีอะไรรถสีอะไร
สีดำสีดำ
สีดำครับเดี๋ยวเงินครับ
เอาหลังบ้านเอาหลังบ้าน
อยู่พี่ไรอยู่
หลังบ้านที่เหินไปทางอันนี้
โฮมโปรโฮมโปรโฮมโปร
โฮมโปรโฮมโปร
ที่กดล่าสุดเลยครับ
เจ๊แฟงทันเจ๊แฟงถึง
เอเอาดิเจ
ต้องชัดไหวไหว เลยชนมันเลย
แตกเดิงแตกเดิงนะแตกเดิง
สวยสวยกันไว้ใหญ่เข้าลงกลาง
บัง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 
ลง
ปั๊บปั๊บปั๊บ
เลยพี่แทนพี่แทนทุบพี่แทนทุบพี่แทนทุบ
สวยสวยลุงสวย
สวยลงชุบเลย
ทับกูอย่าทับกูอย่าทับกูอย่าทับกู
ยิงให้
โอ้ยอย่าทับกู
ยิงแล้วยิงแล้วชุบเลย
อย่าอย่าอย่า
ชุบเลย
เฮ้ยชุบ
ใช่ไหม
เออดีกว่าไอ้เหี้ย
ชุบแล้วใช่ไหมโอเค
ชุบแล้วชุบแล้ว
สวยสวยสวยเอาไปเลยเอาไปเลยรถตกไปเลย เอาไปเลยเอาไอ้เหี้ยเฮ้ยดีแล้วดีแล้ว
ไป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 
เลยเลย
ไว้หลบหลบไว้ยืนยืน เกิด
เราหอเปเราหอเป
หอบเลยหอบเลยหอบไปหมดเลย
ผมหมดแล้วนะเฮ้ยเป็นไง เอาสุดท้ายแล้วเอ้า ยังมีชีวิต
ได้คืนป่ะศพได้คืนป่ะ
แล้วเคสได้เคอะ
เอ้าหายไปไหน
ไปแล้วเปล่า
มีศพอยู่นี่คนนึง มีศพอยู่นี่ตรง
เอาไปขังชั้นสามเอาไปขังชั้นสาม
ผม
คนนี้ด้วยคนนี้ด้วยคนนี้
เอาไปชั้นสามชั้นสามชั้นสาม
ไปปะ
เฮ้ยใครได้อุ้ม
ไม่เดี๋ยวมันลงมาชุบพี่เดี๋ยวมันลงมาชุบพี่ให้มันเล่นหน่อยให้มันเล่นให้มันเล่นมันลงมาชุบพี่
ไม่พี่คนนี้ผมอีโมเองคนนี้ผมอีโม
ไม่ค่ะเขาลงมาชุบพี่เขาชนพี่ตายไง
ห่อเพิ่มมันห่อเพิ่มไม่ได้ไหมหรอ
ห้าเคสพี่บ๊อบคนเดียวเลยนะเว้ย
ให้กันโทษทีครับ
พี่ทำเพื่ออะไรวะพี่
พี่ทำทำไมวะพี่
ทำทำไมวะ
ทำทำไมวะไอ้เหี้ยทำทำไมวะ
รถบัมโคตรแรง
ไม่ไหว
จริงๆรถ
ชนทีเดียวดับ
ไอ้เหี้ย
ไม่รู้ครับ
พี่ทำทำไมวะพี่บ๊อบพี่ทำทำไม
ครับผมไปแล้วผมไปแล้ว
บ้านเป็นบ้านข้างในอ่ะ
ลงมาลงมาลงมาลง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออนั่นนั่นนั่นหลุดอยู่นั่นน่ะ
เอ้ยเอาดิเอาดิ
ตำรวจอย่าไฟอ่ะ
กลัวกลัวกลัว
ไอออนตายไปไหนไอออนตายปะ
รถกบผมหลุดนะแต่อย่าล็อกรถแล้วรถกบผมหลุด
เออมันยิงผมยับเลยเพื่อน
ยึดนะยึดนะยึดนะ
เข้าไปไม่ต้อง
ไอ้ตัวนี้ตึงๆอ่ะตัวนี้ตึงเลยอ่ะตัวเนี้ย
พี่แจ๊คของจริงพี่
บูเลยอ่ะตัวบูเลยอ่ะตัวบูร้อยเลยอ่ะ
อยู่เฉยดิเฮียมึงจะขับรถชนคุยอะไรวะ
เดี๋ยวดูดิโอเค
ไอ้เหี้ยบอกเข้าไปทำไมอ่ะบ๊อบ
แหลมไอ้เหี้ยนี่แหลมไอ้เหี้ยนี่แหลมไอ้เหี้ยบ๊อบแหลมไอ้บ๊อบแหลมนี่มึง
เอ้า เฮ้ยจะเข้าไปทำไมเบิร์ด
มันห่อมาได้แล้วมันห่อมาได้แล้ว
ไปลงไปไอ้เหี้ยลงไป
งั้นมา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 เลย
เอาหน่อยเอาหน่อยมาอยากเล่นก็เอาหน่อย
เป้ง
เป้งบ้าเจ็บเจ็บสนับแรงจ้าสนับแรงจ้า
เอาหัวแข็งโย
หัวหัว ยิงดิอย่ายิงดิอย่ายิงดิ อย่ายิงดิ
เอาอะไรเอา
เดี๋ยวข้างนอกฮากี้
เอากี้ดิ
เดี๋ยวกูโดนเยอะ
เข้าไปดีข้างในเข้าไปดีข้างใน
เอ้ยโอ้ยอย่าแทงผม
มาแล้วมาแล้ว
เด้งช่วยพี่แจ๊คช่วยพี่แจ๊คช่วยพี่แจ๊ค
ไม่แตกไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
คือพี่แจ๊ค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 
ได้ไงอะโกงอะ
หาอยากเข้าเลย
ยิงเข้ามาทำไม
กูไม่ไหวดิเฮียมึงดูดิ
พี่แจ๊คเกิด
หยุดเลยหยุดเลยหยุดเลย
มาดิมาดิก๊อฟมาดิมาดิก๊อฟ
หยุดเลยหยุดเลยหยุดเลย
มาดิ
มีใครช่วยเธอยังมีใครช่วยเธอยัง
เราเยอะยิงครับไม่ทำแล้วโอ้ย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 หยุดครับตำรวจโอ้ยเจ็บเจ็บโอ้ยเจ็บโอ้ย
ตายได้ครับพี่ตายได้ครับตายได้ตายได้
ไอ้วงมันเข้าแล้วห้ามออกเหรอกูเพิ่งรู้
มันได้ออกได้ผมเล่น
อ๋อยี่สิบห้ามออก
เฮ้ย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 อะไรอ่ะเฮ้ย
แม่งแทงระบบไหลเวียนเลือดแบบมวนเลยไอ้สัส
แล้วใครตายอีกนะ
เฮ้ยชัวร์แล้วไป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 
พายุพายุเหรอ
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
ดีซีเจอกันดีซี
เจ๊แฟงเกี่ยวบุญครับ
โดนไปอะไรแขนกระตุกอ่ะพี่โอ๊ค
โทษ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 ผิดคน
อยากเสียงต่อเรื่องของมึงครับครับต่อเรื่องของมึง
พี่สู้ไม่ได้หรอกตำรวจ
โอ้ แต่ก็ทำไม
เอาเดี๋ยวไอ้ตัว
ป่วนเกินไอ้บ๊อบป่วนเกิน
ไม่เอาไม่ให้ไม่ให้กบ
ไม่ใกล้ไม่ให้ไม่เอาไม่เอา
ป่วนเกินไปป่วนเกินไป
บอลไอ้ชุบ
ชุบบ๊อบขึ้นมาให้เขาบ๊อบรถไป
ชุบปืนชุบมาชุบศพเลย
ชุบแล้วให้รถเอาบ๊อบให้รถเอาบ๊อบไป
ว่าไงอยู่ชั้นบนอยู่ชั้นบน
เพื่อนทำตำรวจ
โอ้ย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 
บ๊อบบางทีก็ป่วนไปบ๊อบบางจริง
ผมว่าครับ
ขอเพิ่มไม่ได้นะ
เอ้านี่ไงไหนบอกชุบ
ชุบปิดโทษ
เต็มกูเลย
ถอยชุบให้ไหมถอย
ชุบแล้ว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 ไม่ต้องชุบแล้ว
นี่เรียกอะไรครับ
อายุแคนอายุแคน
มันจะเนียนอ่ะเฮีย
เดี๋ยวครับทุกคนครับ
บ๊อบตะบอมเมื่อกี้ผมตะบอบเกิดหรือเปล่า
มาครับเกิดปะ
ให้เขาอุ้ม
ไม่รู้
ไปผมชุบให้ก็ได้ผมชุบให้ก็ได้
รถกดกูดีกว่าเว้ย
ปาเจอดีซีเจอดีซีเจอดี
และไอ้
ชุบหลักอุ้มอยู่คาตีกูอย่างเงี้ยแหละ
โอเคเป็นผมเองสินะ
อยู่บ้านไม่ได้อะ
เป็นผมที่โดนเองไม่เป็นไรพี่เพื่อพี่ผมทำได้หมดแล้ว
โทษครับโทษครับ
พี่แหลมช่วยด้วยพี่แหลม
ไม่เหี้ยแต่แม่งตีสามแล้วเนาะ
มาถาม
ลังมันนูเนียเขาสาพลิกเขาพลิกได้อีกอ่ะไอ้เหี้ยแต่มันเวลามันกระชับไปว่ะ